นี่แล้วตอนนี้เราก็มานั่งอยู่กับอาจารย์เยินเต้นแล้ว
ซึ่งแปลว่าผู้มีความรู้นะคะ
โอ้โห
ครับ
แล้วตอนนี้อาจารย์ก็จะมาสอนเราเขียนภาษา
ทิเบ
ทิเบต
ต
ผมเอ่อ กำลังเขียนอักขระทิเบตเนาะ
อืม
ครับ
นี่
คำนี้ก็คือ โอมอาหุง
โอมอาหุง
ครับ
ซึ่งแปลว่า
กายวาจาใจ นี
อืมเก่งเก่งถูกต้อง
่
มีความรู้มีความรู้
อืม คันเตที
อืม
คัน
ค่ะ
อะไรนะ
โอเค
นี่ไม่ใช่ปากกาธรรมดาแล้วก็ไม่ใช่พู่กันธรรมดา
เหลาเหลาเองด้วยนะคะอาจารย์เหยินเต้นเหลา
เราเอง
โอ
เองด้วยนะคะ
้
อืม
ใช้อันนี้เขียน
ใช้ไม้ไผ่
ใช้ไม้ไผ่แล้ว
ไม้ไผ่
จ้า
ก็ใช้หมึก
บัตรบัตร
อ่าขีดตรงๆลงไปก่อน
ตรง อุ๊ย
อืม
อืม
อ่าถ้าจะเขียนให้สวยเนี่ยต้องมีสมาธิแล้วค่อยๆบรรจง นั้นคนสมาธิไม่ค่อยดีคือปกตินั่งสมาธิแล้วใจฟุ้งซ่านมาทำแบบนี้ฝึกช่วยได้
มีแววนะ
การเขียนภาษาธิเบตให้สวยๆแบบนี้เขาถือกันว่าเป็นศาสตร์อย่างหนึ่งเลย ในธิเบตใครในหมู่บ้านที่มีความสามารถในการเขียน ก็มักจะได้รับการไหว้วานให้เขียนคำดีๆเพื่อใช้ในงานเทศกาลต่างๆ แม้โนจะไม่ได้ลงมือเขียนเองแต่แค่ดูพระแพรเขียนก็เข้าใจแล้วว่ามันต้องใช้สมาธิขนาดไหน ถือเป็นการฝึกสมาธิทั้งมือทั้งสายตา คงเหมือนคำว่า กาย วาจา ใจ ที่เราเขียนกันนี่ยังไงล่ะ
โอ้โหสวยนะเนี่ย
นี่
เก่ง
ฝีมือแพรเป็นยังไงล่ะ
เก่งเนาะ
โห อันนี้นะคะมันเป็นการเขียนที่ต้องใช้สมาธิมากๆเลยนะพี่โนเนาะ
ใช่
ต้องกับกายวาจาใจพอดีค่ะ ต้องเอาแบบทุกอย่างมารวมกัน แต่ว่าด้วยบรรยากาศด้วยอะไรแล้วแบบถึงว่าที่เนี่ยแหละ ถึงเขาแบบว่าคนถึงมาปฏิบัติธรรมกันเยอะเนาะ
สงบและร่มรื่นด้วย
ใช่สงบได้สมาธิด้วยแค่เขียนหนังสือก็ได้สมาธิแล้วค่ะ สุดยอดเลย
แล้ววันนี้ก็สำเร็จแล้วกับโอมาหงของน้องแพร
ขอโชว์อีกสักรอบละกัน
นี่ตบมือ
ครับ
นี่
โอ้อาจารย์คะแล้วตรงเนี้ยค่ะที่เรามานั่งเรียนกันเมื่อกี้เห็นว่าตรงเนี้ยเป็นศาลาค่ะคือความจริงแล้วเป็นอะไรหรือเปล่า
ก็รูปแบบเป็นศาลาแต่การใช้งานเป็นวิหารธิเบตเรียกว่าล่าคังแปลว่าที่อยู่ของ
ห้าครั้ง
ของพระของเทพอะไรเงี้ยค่ะ
อืม
แล้วก็เราใช้เอาไว้สำหรับถวายเครื่องบูชา เป็นที่ประดิษฐานพระพุทธรูปแล้วก็รูปวาดแบบธิเบต
ค่ะ
นะคะแล้วก็ใช้กราบพระนั่งสมาธิ
อืม
ทุกเช้าเราก็จะมากราบพระกันที่เนี่ยค่ะ
กราบพระแบบทิเบต
กราบแบบทิเบต
ไม่เหมือนของไทยใช่ไหมคะ
ก็แบบทิเบตเขาเรียกว่ากราบศิโรราบหมอบหมอบไปให้แปดส่วนของร่างกายสัมผัสพื้นดิน
แปดส่วน
ก็จะมีมีหน้าผากนะคะมีมือทั้งสองเข่าทั้งสองเท้าทั้งสองแล้วก็ลำตัว ให้ทุกส่วนของเราเนี่ยสัมผัสพื้นเป็นการแสดงความเคารพสูงสุดต่อพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์ ค่ะลองไหมคะอยากกราบไหม
อยากให้อาจารย์
อยากให้อาจารย์ช่วยสอนนะคะ
อาจารย์เย็นเด่น <laughs> สอนวิธีกราบ
การกราบพระของทิเบตนะคะก็เป็นการเคารพทางกายอย่างหนึ่งแต่ว่าก่อนหน้านั้นเนี่ยนะพี่โนเราก็จะต้องแบบว่าในใจเราก็ต้องสงบแล้วก็มีสมาธิก่อน
ใช่จะต้องมีสมาธิแล้วตอนที่เราเราจะกราบเนี่ยจะต้องมีเบาะรองด้วยใช่ไหม
ถูกต้อง
พี่เอามาให้แล้ว อ่ะปูซะ ปูซะ
เฮ้เฮ้
ใจพร้อมวาจาพร้อมกายพร้อม
พร้อมแล้วค่ะ
กราบพร้อมกันเลยนะคะ
โอเคค่ะ
เริ่มตรงด้วยอย่างนี้ก่อนนะคะด้วยกาย วาจา ใจ ข้าพเจ้า ขอยึดพระรัตนตรัยเป็นสรณะ ไปจนกว่าจะถึงการตรัสรู้ แล้วเราก็จะจบด้วยทำแบบนี้ เป็นจบละ จบ
เมื่อเราฝึกการไหว้แบบทิเบตไปแล้วก็ทำให้โนกับพระแพรเริ่มมีสมาธิเข้าสู่บรรยากาศของธรรมะ อาจารย์จึงแนะนำให้ลองฝึกนั่งสมาธิแบบทิเบต ท่านั่งอาจจะแตกต่างจากของไทยไปบ้าง แต่มันก็คือการฝึกเพื่อให้เกิดสมาธิ และขณะที่เรานั่ง ก็เกิดฝนตกลงมา เสียงฝนเสียงลมที่ประสานกัน ขณะที่เราสูดลมหายใจเข้าไปก็ได้กลิ่นดิน ดูเหมือนการนั่งสมาธิครั้งนี้จะทำให้โนและพระแพรได้ข้อสรุปว่า ทำไมเราถึงต้องมาเรียนรู้ธรรมะที่นี่ ท่ามกลางธรรมชาติแบบนี้ จากตอนกลางวันที่ร้อนเหมือนไฟ จากการสัมผัสดินอย่างใกล้ชิดตอนทำบ้านดิน และลมที่พัดโบกเมื่อตอนเราอยู่ใต้สถูปธง และหยดน้ำที่ร่วงหล่นจากท้องฟ้าในตอนนี้ เมื่อฝนซาแสงสีส้มตอนเย็นสาดส่อง ทำให้เราเห็นหยดน้ำแต่ละหยดชัดเจน คงเหมือนบทสรุปของการเรียนรู้ของเราในวันนี้ ที่มีทั้งดิน น้ำ ลม ไฟ อากาศ และทำให้โนและพระแพรเข้าใจว่าที่จริงแล้วธรรมะนั้นมันก็คือธรรมชาตินั่นเอง
อืม
เป็นไงบ้างชา
อร่อยมาก มันๆด้วย
อืมพระแพรรู้บอกว่าชาที่พระแพรกินเมื่อกี้นะเป็นชาของทิเบตซึ่งเก็บมานานกว่าสี่สิบปี
หูเก็บนานมากอ่ะ
เป็นไงหลายรอบอายุ
อายุมากกว่าแพ้หลายรอบเลยอ่ะ
นับไม่ได้เลยใช่ไหม
ถูกต้อง
เออนั่นแหละแล้วชาดั้งเดิมของที่ทิเบตเนี่ยนะเขาใส่แค่เนยกับเกลือแล้วก็คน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 
แล้วก็อร่อยเลยเสร็จเลย
ใช่แบบที่เรากินเมื่อกี้นั่นเอง
อืม
เป็นไง
นี่นี่อันนี้รู้เปล่าคืออะไร
อ่า
อันนี้นะคะคือมันจากธิเบต ขุดมาจากดินธิเบตเลย
อืม
ปลอดสารพิษแล้วก็มีโปรตีนสูงมากด้วยนี่พี่โนดูดิ
อือหือ
อันเล็กแค่เนี้ยแต่โปรตีนสูงมากอ่ะ
ชิมหน่อย
นี่
อร่อยไหม
กินอร่อย
นี่ต้องจิ้มด้วยเหรอนี่อันนี้เป็นเป็นโปรโมชั่นตัวเองเนี่ย
เป็นสูตรของแพรเองใช่
อืม
อืม
อืมอร่อยมากเลยหวานหวานเหมือนมันมากเราเลยเนาะแต่เล็กๆน่ารักมาก
ใช่รสชาติอร่อยมาก
อืมแล้วอันเนี้ย รู้ไหมอะไร
อะไรอะคะ
เนี้ยเป็นชีส ชีสที่ได้มาจากตัวจามรีเป็นผลิตภัณฑ์ของตัวมันนั่นแหละ
อืม
แต่ชีสอะที่ทิเบตเนี่ยกินแล้วอะฟันขาว
อืม ช่วยให้ฟันขาวด้วย
กินเสร็จแล้วก็แบบชีส
แน่
อ่า
โอเค โอเค
อ่านี่นี่นี่ลองกินดูลองกินดูนี่
อืม ใส่มาให้แพรซะเยอะอะ
รักไงไม่รักไม่ใส่ให้หรอก
รักมากเลยเนาะ
อ่าลองชิมดู
อืม ดูสิคะ
พี่โน้ตมันต้องอร่อยแน่เลยป้าแพร อือหือ
อือหือ
อือจริงๆเหรอ
พี่โนลองชิมเปล่า ไหนๆก็แพรก็รักพี่โนเหมือนกัน
อื
นี่กินแล้ว
ม จะดีเหรอ
รักน้องน้องรัก ชีส อืม เป็นไงบ้าง อร่อยเนาะ
อืมสุดยอดเลย
อื
อร่อยมาก
ม อร่อยเนาะ
อืม เป็นอาหารที่แบบไหนนะ
โอเคงั้นเราไปทำกันเลยดีกว่าเนาะ
อืมเอามาอืม เย้ และอาหารเย็นวันนี้ของเราก็คือ
ชาโม่นั่นเองค่ะ
ว้า วน่ากินมากเลย
ชาโม่แปลว่าอะไรรู้ไหม
ว่า
แปลว่าเห็ด แล้วเห็ดอันนี้เนี่ยนะคะ มาจากเห็ดธิเบตซึ่งสูงระดับน้ำทะเล สี่พัน เมตรเลย
อ่ะแล้วแพรรู้หรือเปล่าว่าไอเห็ดเนี่ยมันเกิดขึ้นแค่ปีละหนึ่งครั้งเหมือนเห็ดโคนบ้านเรานั่นเอง
ยอด โอ้โห พวกเรานี่โชคดีมากเลยเนาะ ได้กินเห็ดที่แบบเกิดปีละครั้งเดียวอย่างเงี้ย
อ่าคิดว่าถ้ามาที่เนี่ยจะได้สัมผัสแล้วก็ลิ้มลองความเป็นทิเบตขนาดไหนอ่ะ
นี่ สุดยอด แถมได้ใกล้ชิดธรรมชาติด้วยเนาะ
ใช่แล้ววันนี้เรายังได้ทั้งชิมกินสัมผัสกิจกรรมความสนุกสนานแล้วก็ธรรมชาติสัมผัสครบทุกอย่างที่เป็นของทิเบต
ครบ ครบทุกอย่างเลย มาที่นี่ถือว่าคุ้มสุดแล้ว
ใช่
เยี่ยม
เฮ้ยน่ากินมากเลย
มี
มีอาวุธค่ะ กินดีกว่าอร่อยมากเลยอุ๊ย มากินแล้วบอกอร่อย
อร่อย
นี่แล้วตอนนี้พี่เอิญเต้นเขาก็จะมาสอนพูดภาษาทิเบตแบบพื้นฐานพื้นฐาน
อืม พื้นฐานเอาคำแรกเลยเอาสวัสดีสวัสดีพูดยังไงคะ
在西的了，
จะชาชีเดละ
嗯嗯，
จะ
ยา
对了。
ยา
จะ
มา
ชาชีเดละ
ชาชีเดลา คำนี้ไม่รู้ไม่ได้
อ่ะ
I love you
啊，俺吃那个，俺吃那个，俺俺的困，
งะ
俺嗯，俺吃那个。
ตอนนี้นะคะเราก็รู้แล้วว่า I love you ภาษาธิเบตพูดว่าอะไร
หนึ่งสองสาม
หนึ่งสองสาม
งาชลกา
งาชาลากา
เก่งแล้วถูกต้องถูกต้อง
เย้